สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวหนูกะต๋อง เราจะขอนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาแป้งขึ้นราสีเหลือง เมื่อเราใช้แล้วลืมเก็บ หรือหมักแป้งหัวเชื้อเกินเวลาที่กำหนด เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนั้น มาดูกันเลยครับ เริ่มจากเราเตรียมอุปกรณ์ก็จะมีถังแป้งที่เราลืมเก็บ ที่มีราสีเหลืองขึ้นมานะครับ แป้งนี้จะมีกลิ่นเหม็นมาก พอสมควร กระมังใส่น้ำครับ เป็นน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มสะอาด ต่อไปครับ กระปุก ใส่แป้ง ถุงพลาสติก แล้วก็ถุงมือสำหรับใส่ป้องกันมือของเราไม่ให้มีกลิ่นเหม็นครับ ต่อไปเรามาเริ่มวิธีการล้างราสีเหลืองในแป้งขนมถังทองที่เราหมักเกินเวลา มาเริ่มกันเลยครับจากภาพเราจะเห็นว่าราสีเหลืองนั้นขึ้นเต็มไปหมดในถังแป้งที่เราหมักทิ้งไว้นะครับ เราจะใช้น้ำดื่มกระปุกหรือถุงในการเก็บรักษาแป้ง หลังจากเราล้างเสร็จแล้วนะครับถุงที่จะใส่นะครับก็จะเป็นถุงเย็นสำหรับแช่ตู้เย็น กระปุกก็จะเป็นกระปุกสุญญากาศนะครับสำหรับป้องกันไม่ให้กลิ่นนั้นรั่วเข้าในตู้เย็นครับ เริ่มต้นกันเลยครับ ใส่ถุงมือเพื่อป้องกันกลิ่นไม่ให้ติดกับมือของเราครับ เมื่อเราใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการนำน้ำดื่มนะครับหรือน้ำเปล่าเทใส่ลงไปครับ เทใส่ลงไปทีละครึ่งครับ หลังจากนั้นนำน้ำนั้น สาดใส่บริเวณที่มีแป้งขึ้นราสีเหลืองครับ ถังเก็บแป้งถังนี้นะครับ เราจำลองหลังจากการใช้งาน แล้วเราลืมเก็บนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีแป้งติดอยู่ตามขอบ ถังนะครับ มันก็จะแห้ง นะครับ ให้เรานั้นทำการ ลูบ หน้าผิวของตัวแป้งนะครับ ให้ราสีเหลืองนั้น ละลายไปกับน้ำครับ ลูบไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่า ราสีเหลืองนั้นจะค่อยๆหายลงไปกลิ่นก็จะ ค่อยๆลดลงไปครับ เมื่อล้างครั้งที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำน้ำไปเททิ้งครับ เททิ้งไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดาย ราสีเหลืองที่เกิดขึ้น จากแป้งขนมถังทองนั้นก็เกิดจาก การที่จุลินทรีย์นั้นย่อยสลายแป้ง จนกลายเป็นกาก ออกมานะครับ หลายหลายวันเข้าก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับ เมื่อครั้งที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการใช้ไม้พายนะครับ แซะแป้งที่ขอบถังนะครับที่แห้งติดถังอยู่เนี่ยออกครับ แป้งที่แห้งติดถังอยู่นะครับ ก็จะเป็นแป้ง ที่ยังไม่เสียนะครับ ยังสามารถใช้งานได้อยู่ เราก็สามารถที่จะล้างให้สะอาด แล้วก็นำมาใช้งานต่อได้ครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ เราจะทำการ สาธิตวิธีการใช้แป้งนะครับที่ เราเก็บ ไว้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำการล้างครั้งที่สองครับ เพื่อให้ ราสีเหลืองนั้น เจือจางมากที่สุดครับ กลิ่นก็จะค่อยๆลดลงครับ เทน้ำลงไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ลูบครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูบเพื่อที่จะให้ ถังแป้งนั้นสะอาด แล้วก็ราสีเหลือง ก็จะลดลงนะครับ ละลายไปกับน้ำนะครับ ส่วนตัวแป้งก็จะเริ่มขาวขึ้นนะครับ จะเห็นได้จากภาพ ว่าแป้งนั้นจะขาวสะอาดมากขึ้นครับ เสร็จแล้วก็นำไปเททิ้งอีกรอบหนึ่งครับ เททิ้งไปเลยครับ เราจะสังเกตว่าแป้งขาวขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เมื่อเราได้แป้งที่สะอาดแล้วนะครับ ไม่มีราสีเหลืองแล้ว นะครับ เราจะเก็บแป้งนั้นใส่กระปุก สุญญากาศนะครับ กระปุกนี้จะปิดฝาได้สนิทนะครับ หากไม่มีกระปุกก็นำมาใส่ถุงได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะทดสอบในการเทใส่กระปุกให้ดูก่อนนะครับ แป้งที่เหลือจากการหมักนะครับ ไว้เป็นเวลานาน เมื่อเราล้างออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นแป้งสีขาว นะครับ มีกลิ่น นะครับ มีกลิ่นอยู่บ้างนะครับ เราก็พับแป้งขึ้นมาเลยครับ แป้งก็จะพับขึ้นมาเป็นก้อนๆแบบนี้เลยครับ เก็บง่ายมาก ยกใส่ถังเลยครับ ปึ้ง เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้แป้งที่เก็บพอดี กระปุกที่เราควรจะเลือกใช้นะครับ ก็ควรเลือกกระปุกที่ ใส่ตู้เย็นของเราได้พอดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องฟรีซหรือช่องธรรมดา ก็สามารถที่ จะยัดใส่เข้าไปได้นะครับ ถ้ากระปุกหรือถังใหญ่ จนเกินไปเนี่ยไม่สามารถใส่ได้ เราควรจะเลือกถังที่ขนาดที่ใส่ได้พอดีนะครับ น้ำที่ตกค้างอยู่นะครับ เราก็สามารถรินใส่ในกระปุกเก็บไว้ได้นะครับ ก็จะกลายเป็นน้ำหมักแป้งอย่างดี หลังจากนั้นปิดฝาครับ ล็อกให้แน่นเพื่อป้องกันกลิ่น ไม่ให้กลิ่นออกไปรบกวนอาหารที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ หากเก็บไว้ไม่เกินเจ็ดวันนะครับ หรือไม่เกินหนึ่งเดือนก็ควรจะใส่ไว้ที่ ช่องธรรมดานะครับ เพราะว่าเวลาเอามาใช้แป้งจะได้ คืนสภาพได้ง่ายขึ้นครับ ปิดฝาครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการเก็บ ใส่ในช่องฟิตนะครับ เพื่อ เก็บไว้เป็นเวลาหลายๆเดือนนะครับ ถ้ามากกว่าหนึ่งเดือนขึ้นไปควรจะเก็บไว้นะครับ ช่วงนี้ใครที่โดนพิษโควิด ก็ จะเก็บแป้งไว้ก็เก็บได้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่มีกระปุก ใส่แป้งนะครับ เราจะทำการใส่ถุงจะทำยังไงนะครับ ก็คือใช้ถุงเย็นนะครับ ที่ปริมาณพอดีกับแป้งของเรานะครับ หาภาชนะรองเพื่อให้แป้งนั้น เข้าไปอยู่ได้ในถุงนะครับ ค่อยๆปั้นแป้งนะครับ แล้วก็นำใส่ถุง ให้ได้จนหมดนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ถ้ามีคนช่วยสองคน คนหนึ่งจับถุง คนหนึ่งจับแป้งใส่ก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แต่หากไม่มีคนช่วยเราก็สามารถหาภาชนะ ที่ ก้นถุงนั้นลงไปได้นะครับ แล้วก็จับแป้งค่อยๆหย่อนใส่ลงไปนะครับ หากแป้งที่เหลือนั้นเป็นแป้งเหลว ก็จะสามารถเทใส่ลงไปได้เลยครับ ในการเก็บแป้ง แบบถุงนั้นนะครับ ก็จะประหยัดในเรื่องของ พื้นที่ในตู้เย็นนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการ ซื้อ กล่องนะครับ ก็จะถูกกว่า เมื่อเราเก็บแป้งได้หมดแล้วนะครับ ก็ทำการ มัดปากถุงนะครับ เขย่าหรือกระแทกให้ดีนะครับ แล้วก็มัดปากถุง หลังจากนั้นก็ ม้วนบิดนะครับ รีดแป้งนะครับ ให้ แป้งนั้นอยู่ทรงตัวนะครับ มัดด้วยยางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับ ขอบคุณครับ